ถ้าไม่มีเนื้อหาตรัสรู้รองรับการให้คุณก็จะไปติดในผลของการให้อีก ดังนั้นผลของการให้ยังต้องเอาให้ออกไปอีกเรียกว่าผลก็ไม่เอาแม้กระทั่งในผลของการให้แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะตรัสรู้ไหมถ้าคุณไม่มีเนื้อหาตรัสรู้รองรับเนี่ย เดี๋ยวคุณก็พลาดไปยึดไปติดในขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนใดของการให้ก็คือผลของการให้ ที่มันจะตีกลับมาหาคุณ คุณจะจัดการกับผลของการให้กับที่คุณให้ไปแล้วอย่างไร ใช่ไหมก็เหมือนคนมีทรัพย์เยอะคุณจะจัดการกับทรัพย์ของคุณยังไง ก็ต้อง ออกให้เหมือนเดิมได้มาก็ให้ไปได้มาก็ให้ไปให้ไปให้ไป แล้วทุกอย่างก็ต้องรองรับในเนื้อหาตรัสรู้ดีๆแบบนั้น จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันก็ว่าไง จากไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันไปจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปเลยทุกอย่าง ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน นั้นเวลาคุณให้ออกไปคุณมีผลตามมาคุณก็ไม่ใช่การเอาในผลเหมือนเดิม นั้นคุณจะ โปรดสัตว์คุณก็ต้องสรุปเนื้อหาตรัสรู้รองรับการโปรดดีๆไม่งั้นการโปรดมันจะนำพาไปสู่ความหลงในการโปรดนั้น โพธิสัตว์ทั้งหลายก็ต้องบรรจบ เข้ากับเนื้อหาตรัสรู้ดีๆของพระโธ
ครับ
อย่ามัวแต่ไปห่วงเรื่องของการสั่งสมบารมี นะกี่ทัศกี่ทัศกี่การกี่กับ กี่อสงไขย มันจะเป็นการซื้อเวลายืดเยินเย่อไปเฉยๆ
โดยส่วนมากโพธิสัตว์ก็ให้ได้มาก็นิสัย ก็คือให้ไปอยู่แล้ว แต่ว่าประเด็นคือ มันสรุปการให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้ยังไม่ได้ไง การให้การปลดช่วยนี่ยังไม่ได้ ก็เลยให้ไปอยู่เรื่อยๆได้มาก็ให้ไปโดยส่วนใหญ่ก็เป็นเช่นนี้ ก็เลยว่า ต้องเจอท่านต้องเจอต้องพบท่านไม่สรุป
คุณไปมุ่งเขา พาบำเพ็ญทานศีลภาวนา แต่คุณไม่มีเนื้อหารองรับในสิ่งที่เรียกว่าทานศีลภาวนา
ใช่
นั้นทานก็กลายเป็นความยึดติดในทานศีลก็กลายเป็นความยึดติดในศีลภาวนาก็กลายเป็นความยึดติดในภาวนา แล้วก็เพ้อเจ้อเลื่อนลอยไปสู่อนาคต
ใช่
คุณไม่มีเนื้อหาตรัสรู้ปัจจุบันรองรับ ทานคุณก็หลงในทานเหมือนเดิม ศีลคุณก็หลงในศีลเหมือนเดิม
อืม
ศีลมีตัวหรือตัวมีศีล ศีลมีตัวหรือตัวมีศีล ภาวนาคุณก็หลงในตัวภาวนาเหมือนเดิมเพราะคุณไม่มีเนื้อหาตรัสรู้ รองรับก็เพราะว่าคุณไม่ได้บทสรุป
อืม
ในเนื้อหาตรัสรู้ คุณไปหยิบเอาประเด็นนั้นประเด็นนี้มาเป็นวิถีในการสืบทอดในการปฏิบัติในการบำเพ็ญ ซึ่งคุณไปจับเอาในสิ่งที่มันไม่เอาคุณ ศีลไม่เคยเอาใครมีแต่ใครเอาศีล อย่างนี้ ธรรมก็ไม่เคยเอาใครมีแต่ใครเอาธรรมเหมือนกับคุณไปจับในสิ่งที่มันไม่เอาคุณ คุณไปจับในสิ่งที่มันไม่เอา แม้กระทั่งตัวไม่เอา นั่นจะเป็นความผิดพลาด ของการ บำเพ็ญบารมี แล้วนั่นแหละจะเป็นที่มาของอะไรเรียกว่าทุกกิริยาบำเพ็ญทุกกิริยา ทุกอย่างคือทุกกิริยาเมื่อคุณเข้าไปยึดเข้าไปจับต้อง
ก็จะเป็นติดดีไปเรื่อยๆ ติดดีไปเรื่อยๆ อะไรไม่ดีก็จะปฏิเสธอย่างเงี้ย
จิตดีก็ดัดจริตจิตไม่ดีก็ดัดจริต เพราะนั่นคือการยึดจิต นั่นคือโมหะซ้อนจิตตัณหาซ้อนจิตอุปทานซ้อนจิต จิตไม่เคยเอาใคร สิ่งที่เรียกว่าเจ้าของจิตรู้ไหมจิตมันไม่เคยเอาเจ้าของจิต อนัตตาภาวะ อนิจจังสภาวะอนัตตาสภาวะ จิตอนัตตาสภาวะจิตอนิจจังสภาวะ จิตไม่เคยเอาเจ้าของจิต แล้วเจ้าของตัวจริงก็ไม่มีแค่อุปทานเป็นพักๆตัณหาเป็นพักๆโมหะเป็นพักๆนั้นทุกอย่างถ้าคุณไม่ตรัสรู้ดีๆ คุณจะพาสรรพสัตว์บำเพ็ญทุกกิริยาแทน การตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ถ้าคุณไม่ตรัสรู้ดีๆจะกลายว่าคุณในบำเพ็ญ ทุกกิริยาและพาสรรพสัตว์ บำเพ็ญทุกกิริยาแทนที่จะตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ อย่างเงี้ยมันเป็นการยื้อเวลา ให้กับสังสารวัฏยาวนานไปเฉยๆมันจะไม่เหมาะไม่ควร ดังนั้น
แล้วประเด็นก็คือเขาก็มีกำลังเยอะในการนำพาผู้คน ในการบำเพ็ญทุกกิริยานั้น
สิ่งที่ไม่ใช่เนื้อหาของการตรัสรู้ มัวแต่หลงรู้ติดรู้ ต่อให้คนมีกำลังมากมันก็ยังเป็น สิ่งที่เป็นโมฆะอยู่
ครับ
เพราะกำลังนั้นก็เป็นดาบสองคมเกิดกรรมได้มากมาย
ครับ
เกิดวิบากได้มากมายก็เพราะกำลังนั้น
ผมก็อยากจะถามโพธิสัตว์เหมือนกันนะที่ยังไม่สรุปว่า สิ่งที่คุณให้ไปให้เท่าไหร่คุณจะรู้สึกพอ ให้แสนให้ล้าน ให้ร้อยล้านให้พันล้านหมื่นล้านให้ล้าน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  คุณจะพอตรงไหนในการให้
การให้มันก็ต้องดับล้างการให้ไปด้วยไม่ใช่แค่ให้ หรือให้แล้วแล้วไป การให้เนี่ยต้องพร้อมไปด้วยอนุภาพของการดับล้างไปด้วย นะ
ครับ
ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันหมดไปพร้อมกับการให้ อย่างนี้มันจะคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยดับล้างไปด้วยไปพร้อมกับการให้ไม่ใช่แค่ให้แล้วแล้วไป
ใช่ ครับ
แต่นั้นการให้แบบนี้มันจะเป็นการให้ขั้นสูงสุดไง
ครับ
ให้ทั้งของหยาบให้ทั้งของละเอียดแล้วให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้เรียกว่าดับล้างให้
ครับ
มันจบไงในกระบวนการในการให้เลยของโพธิสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันหมดไม่ว่าทุกอนุโลกธาตุ มัน ไม่ใช่การเอา
ครับ
มันก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันหมด ก็พร้อมกับการให้ไปพร้อมกับการเสียสละไป ก็ตรัสรู้ช่วยไปด้วย อย่างนี้มันจบ การให้ที่มันจบ หนึ่งคุณให้ในสิ่งที่เป็นของหยาบสองคุณให้ในสิ่งที่เป็นของละเอียดของทิพย์เรื่องผลของการให้สาม คุณให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้
ครับดับล้าง
คือดับล้างให้ ว่างล้างให้
อันนี้คือบทสรุปของการให้เลยนะ
นี่คือบทสรุปของการให้คุณไม่ต้องไปดัดจริตไปหาศีลสมาธิปัญญาหาเหวอะไรที่ไหนหรอกแค่การให้อย่างเดียวคุณก็ตรัสรู้ให้เขาไม่ได้กันแล้วไง
บทสุดท้ายเลย ใช่
โพธิสัตว์ทั้งหลาย คุณไม่ต้องดัดจริตทานเพื่อไปศีลศีลเพื่อไปสมาธิสมาธิเพื่อไปปัญญาตัณหามันส่งต่อไปกี่ทอดล่ะ ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาภาวะตัณหามันส่งต่อไปกี่ทอด เรื่องทานเรื่องเดียวคุณต้องสามารถตรัสรู้ช่วยเขาได้เลย เรื่องทานอย่างเดียวนิพพานเลย
ทานวิมุตติไปเลย
วิมุตติเลย ไม่ต้องไปดัดจริตเป็นศีลสมาธิปัญญาหาเหวนี่นั่นโน่นจะกลายเป็นตัณหาเบี้ยหัวแตกในทิฏฐิไปเรื่อยไม่ใช่
คือจริงๆต้องฟังได้ฟังท่าน สำหรับโพธิสัตว์ว่าคุณจะสรุปการให้ของคุณยังไง
ดังนั้นโพธิสัตว์ก็ต้องฟัง
เนี่ยครับการให้ ดับล้างว่างล้างมหา
ฟังดีๆ
แล้วคุณจะหยุด
เพราะการตรัสรู้แห่งองค์พุทธะเนี่ย ในแต่ละพระองค์ก็ยังมีการกลั่นกรองในเนื้อหามหากรุณา
ครับ
ที่จะจบช่วยสังสวัสดิ์ให้เร็วที่สุด
ครับ
ให้ไวที่สุดให้สั้นที่สุด
ครับ
ไม่ต้องการจะทำงานเยินเย่อ
ครับ
ไม่ต้องการจะเสียเวลาในสิ่งที่ไม่ควรจะเสียเวลา ไม่ต้องการที่จะโปรดสัตว์แบบเยินเย่อไม่ต้องการจะทำงานเยินเย่อ ไม่ต้องการจะปล่อยให้สังสวัสดิ์นี่มันลากยาว แต่นั้นจึงมีการประมวลมีการกลั่นกรองในเนื้อหามหากรุณา ต้องฟังข้อนี้ดีๆ
ครับ
ฟังสิ่งนี้ดีๆ
เพราะว่าแม้แต่การให้ที่ไม่มีบทสรุปมันก็เป็นทุกกิริยาไปเรื่อยๆแล้วก็พาสรรพสัตว์ไปเรื่อยๆในความทุกกิริยานั้นนะ แล้วเวลาผลตีกลับของการให้คุณจะบริหารจัดการยังไง ที่คุณไม่ต้องอั้นบารมีไว้เนี่ย ท่านก็บอกให้หยาดน้ำแชร์บารมีจะได้ไม่อั้น ก็เป็นในส่วนของทิพย์แม้แต่โพธิสัตว์บางพระองค์ก็ยังไม่รู้นะว่าบารมีมาจะจัดการยังไงในส่วนของ ไอ้ที่เป็นทิพย์เนี่ยจะให้ยังไง นี่แต่จะให้จะให้จะให้ ถ้าลูกหลานบริวารสละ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 ไม่สละเองนะ
ให้หยาบก็ยังไม่พอก็ต้องให้ผลของการให้ซึ่งเป็นทิพย์ตีกลับมาก็ต้องให้สิ่งที่เป็นทิพย์ออกไปอีก
ครับ
ให้หยาบให้ทิพย์แล้วก็ยังไม่พอต้องให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้ก็คือดับล้างให้
ไม่ใช่ทั้งหยาบทั้งทิพย์ให้สิ่งที่ไม่ใช่ทั้งหยาบทั้งทิพย์
ถูกแล้วในสิ่งที่นอกเหนือทิพย์นอกเหนือหยาบก็คือไร้ร่องรอยล้างให้ดับล้างให้ ว่างล้างให้ พร้อมกันไป กับการให้ทุกๆลักษณะของการให้
ครับ
เหมือนการให้มันได้บทสรุปในการให้
ครับ
การให้มันจบในกระบวนการให้ที่แท้จริง อันนี้มันเป็นเนื้อหาของผู้โปรด
ครับ ครับ
ผู้รับเขาก็ไม่มีหน้าที่มาแยกแยะแบบนี้อยู่แล้วแต่ผู้โปรดเรียกว่าโพธิสัตว์ทั้งหลายควรจะได้บทสรุปสิ่งนี้ อย่าไปมองตรงที่ผู้รับอยู่ที่ผู้โปรด
ครับ
คุณจะโปรดให้เขาจบหรือคุณจะโปรดให้เขาไม่จบ